หวานๆ ส้มๆ หอมกะปิ คักๆ พี่น้อง เอ้ย มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง กินลาบบักนาวเนาะ ลาบบักนาว เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งเด้อ อันนี้เนาะ หมากเผ็ดป่นเนาะ ใส่หลายๆ โลด เผ็ดป่นนะ อันนี้เป็นแป้งนัวเนาะพี่น้อง ใส่หลายจั่งแซ่บ กะปิเนาะ แล้วก็เกลือเด้อ เกลือเด้อพี่น้อง ใส่หน่อยเดียว เดี๋ยวเราจะใส่น้ำปลาเด้อ น้ำตาลเนาะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยนี่ ข้าวคั่วเด้อพี่น้อง ข้าวคั่วเนาะ โอ้ย แค่นี้ก็เป็นลาบแล้วพี่น้อง เสร็จแล้วใส่น้ำปลาเนาะ โอเค ใส่น้ำปลาเข้าไปเนาะพี่น้อง ก็ตีให้เข้ากันเนาะ แบบนี้แหละ โอ้ย เห็นก็น้ำลายไหลแล้ว ฮ้อนพี่น้อง อากาศฮ้อนเนาะแถวว่า อยู่บ้านเบิดมื้อ เติมน้ำปลาก่อน มันต้องเผ็ดส้มๆ เนาะ หอมกะปิเว้ย ลาบบักนาวเนาะ หอมมันลาบบักนาวเนาะ อันนี้ลงกัน หอมขนาดพี่น้อง เอาเลยเด้อ มาพี่น้อง โอ้โห ส้ม แซ่บ แต่แซ่บได้เนี่ย หวานเนาะ หวานๆ ส้มๆ หอมกะปิ คักๆ พี่น้อง ส่วงเลยบัดนี้ เดี๋ยว น้ำปลานี่บ่เค็มนะ เมกาเชฟเนาะ เครียดพี่น้อง อยู่บ้านเมิดมื้อ ดูซีรีส์อย่างเดียว เด้อ แซ่บๆ เด้อพี่น้อง มะนาวเนาะ เอาไปปอกเปลือกออก บ่ต้องหมด หอมกะปิ ส้ม เด้อ ลองเฮ็ดกินเด้อ ตอนสวยจั่งซี้แหละ คัก แซ่บแดกเห็นซอกเลย มันฮ้อนอบอ้าวนะพี่น้อง คือสิฝนนี่แหละ เด้อ แซ่บอยู่ แซ่บเพราะว่ามันหอมกะปิกับน้ำปลาเนาะ แมวอยากกินนำเนาะพี่น้อง เอาตีนมันเดียว นะ นะ เดี๋ยวให้เบิ่งแมวครับ เนี่ย ชื่อน้องโอตินเนาะ อยากกินไหม ไม่เอา มันเปรี้ยวเหรอ ไม่เอาดีกว่านะ <laughs> น้องกาแฟไม่อยู่ มาไปเที่ยวมั้งกาแฟ